ละครชีวิตรักย้อนเวลาหาไฝดำ จากความเดิมตอนที่แล้วบัวสวรรค์ได้ย้อนเวลาไปในอดีตเมื่อ100 ปีก่อน ทำให้ได้เจอกับครอบครัวของคุณนายสวยศรีแต่เธอคิดว่าตัวเองฝันไป หญิงสาวไปเรียนที่มหาวิทยาลัยตามปกติแต่ตอนเลิกเรียนรีบกลับมาที่บ้านแต่ก็พบว่ากระจกหายไป หญิงสาวตกใจมากหาทั่วบ้านก็ไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ย แม่คะแม่ แม่เห็นกระจกที่ห้องหนูไหมคะแม่ อะไรลูก อะไรโวยวายอะไรจ๊ะ กระจกหนูค่ะอยู่ไหนคะแม่ทำไมหาไม่เจอแม่เห็นหรือเปล่า กระจกไหนกระจกเก่าๆนั่นหรือเปล่าล่ะถ้าใช่แม่เอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของเองแหละมันเก่ามากแล้วร้าวด้วยแม่กลัวว่ามันจะแตกแล้วมีเศษแก้วตกลงมา แม่ทีหลังอย่าทำของบัวนะคะบัวซื้อมาแพงตั้ง 3,000 หากระจกเก่าๆผุๆเนี่ยนะเหรอ 3,000 ตายแล้วไปโดนใครหลอกมาในลูกไม่มีเวลาพูดแล้วค่ะแม่หนูขอไปดูกระจกก่อนนะคะ บัวสวรรค์รีบเข้าไปในห้องเก็บของโล่งใจที่กระจกยังอยู่ดี หญิงสาวเอามือไปสัมผัสกระจกเผื่อว่าตัวเองจะถูกดูดเข้าไปในนั้นอีกแต่ทุกอย่างก็เงียบสนิท ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งใจจะไปนอนพักผ่อนแต่ข้างบ้านเปิดเพลงดังมากจนเธอนอนไม่ได้จะอ่านหนังสือก็อ่านไม่รู้เรื่อง ทางด้านเจ้าของเสียงเพลงที่ดังหนวกหูก็กำลังเต้นอย่างเมามันกับบรรดาเพื่อนๆเพราะวันนี้มีปาร์ตี้วันเกิด เจ้าของบ้านที่ชื่อปกรณ์กำลังร้องสั่งเพื่อนๆ กินเต็มที่เลยเว้ยวันเกิดข้าข้าเลี้ยงเอง เอาเลยเว้ยเต้นกันเลยพวกเราไอ้กรมันสปอร์ตว่ะกินไม่อั้นวู้เย้า ปกรณ์หัวเราะเมื่อเห็นเพื่อนๆมีความสุข เขาเดินไปเปิดเพลงดังขึ้นไปอีก โอ๊ยอะไรกันเนี่ยแม่คะใครมันบ้าเปิดเพลงดังขนาดนี้ ข้างบ้านนะลูกเขาย้ายเข้ามาใหม่เห็นว่าจัดงานวันเกิดกัน จัดวันเกิดนะจัดได้ค่ะแต่ทำไมต้องรบกวนคนอื่นขนาดนี้ไม่ไหวแล้วค่ะหนูต้องไปจัดการสักหน่อยละ อย่านะลูกอย่าไปมีเรื่องกับเขา คนเราจะนิสัยยังไงก็ไม่รู้ข้างบ้านฆ่ากันตายออกข่าวกันเยอะแยะไม่เอาไม่ไป หนูเป็นผู้หญิงกล้าฆ่ากันเขาให้มันรู้ไปค่ะ หญิงสาวไม่ฟังเสียงแต่วิ่งออกไป สีหน้าเอาเรื่อง เมื่อเข้าไปในบ้านบรรดาหนุ่มๆกำลังสนุกสนานกันอยู่ เบาๆเสียงหน่อยได้ไหมคะคนจะหลับจะนอนก็นอนไม่ได้ หญิงสาวตะโกนแต่คนพวกนั้นก็ยังไม่หยุดเต้น ไม่มีใครฟังเธอสักคน หญิงสาวจึงเดินเข้าไปใกล้อีก คุณเงียบได้ไหมคะ เงียบก่อนค่ะ หือ คุณเป็นใคร มาบุกรุกบ้านผมทำไมเนี่ย ฉันก็ไม่ได้อยากจะเข้ามาหรอกค่ะ ถ้าคุณจะไม่ก่อความวุ่นวายให้ฉัน ก่อความวุ่นวาย ผมเนี่ยเหรอ ผมไปทำอะไรให้คุณ ผมก็อยู่บ้านผม ใช่ค่ะ คุณอยู่บ้านคุณ แต่ดูพวกคุณเปิดเพลงสิ หูหนวกหรือไง ถึงได้เปิดเพลงดังกันขนาดนี้ เปิดเบาๆพอประมาณก็ได้มั้งคะ ก็นี่มันปาร์ตี้นี่คุณ จะให้พวกเรากระซิบกันหรือว่านั่งสมาธิกันหรือไงล่ะ ก็ต้องเปิดเพลงเต้นแดนซ์กันบ้าง ก็ไม่ถึงขนาดจะให้นั่งสมาธิหรอกนะคะ แต่ให้มันเบาหน่อย สะกดคำว่าเกรงใจกับมารยาทเป็นไหม นี่คุณเข้ามาด่าคนถึงในบ้านเขาเรียกว่าบุกรุกนะ ผมแจ้งตำรวจจับได้เลยนะ เอาเลยค่ะ ฉันก็จะแจ้งเหมือนกัน มีอะไรเหรอคะกร ก็ผู้หญิงคนนี้นะสิ เขาเข้ามาบ้านเรา แล้วก็หาว่าเราก่อความรำคาญ ตาย บุกรุก ยังจะมาว่าอีก เดี๋ยวสีจัดการเองค่ะ ก่อนเข้าไปข้างในไปสนุกกับเพื่อนๆเถอะ สีวันเดินมาหาบัวสวรรค์แล้วเบ้ปาก มีอะไรยะหล่อน มีปัญหาอะไรนักหนา ถึงได้เดินเข้ามาถึงนี่ อ๋อ หรือว่าเห็นหนุ่มๆที่บ้านนี้มีกันหลายคน ก็เลยอยากจะเข้ามาใช่ไหมล่ะ นี่คุณ ไม่มีใครเขาคิดอะไรแบบนั้นหรอกนะคะ อย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน ที่ฉันเข้ามาเนี่ย ก็เพราะว่าพวกคุณเปิดเพลงเสียงดัง แล้วไง มันรบกวนคนอื่นค่ะ คนอื่นเขาจะพักผ่อน แล้วไง ฉันจะแจ้งตำรวจ คอยดูนะ บัวสวรรค์หงุดหงิด รู้สึกไม่ถูกชะตากับเพื่อนบ้านคนนี้อย่างแรง เพราะนอนไม่หลับ ตื่นเช้ามา บัวสวรรค์จึงรู้สึกไม่สดชื่น หญิงสาวไม่หลับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต ทำให้เธอหงุดหงิด จนต้องเอาเรื่องนี้มาบ่นกับผักหวาน หน้าตาบอกบุญไม่รับ เป็นอะไรยันหล่อน ฮะยายบัวสวรรค์ ก็อีตาบ้าเพื่อนบ้านนะสิ กว่าจะปาร์ตี้เลิกก็เที่ยงคืน รู้ไหม พอเลยเที่ยงคืนไปแล้วฉันก็ไม่หลับแล้วว่ะ ที่หงุดหงิดเนี่ย เป็นเพราะนอนไม่หลับ หรือเพราะว่าแกไม่ได้ย้อนเวลาไปในอดีตอย่างที่แกคิดฮะ อย่างหลัง ว่าแล้วเชียว นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนแก รู้จักแกมาตั้งนาน ฉันก็คงพาแกไปหาจิตแพทย์แล้วอะ คนอะไรคิดว่าตัวเองโดนกระจกดูดเข้าไป บ้าหรือเปล่าแกน่ะ นี่ยายผักหวาน ฉันไม่ได้บ้านะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันรู้สึกว่าฉันถูกดูดเข้าไปในกระจกจริงๆ สักวันฉันจะพิสูจน์ให้แกดู อุ๊ย แก หล่อจัง หล่อมากเลยอะแก อะไรของแกอะไรหล่อ ก็ผู้ชายคนนั้นไง ยืนอยู่ข้างหลังแก หล่อมากฉันนึกว่าณเดชน์บวกปกรณ์ลำแล้วก็บวกใครต่อใครก็ไปเยอะแยะเลยอ่ะหล่อมากๆไหนจะหล่ออะไรขนาดนั้นเชียว เฮ้ยนี่มันตำนั่นนี่ นั่นไงแกจะบอกว่าเขาหล่อใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่อ่ะฉันจะบอกว่าอีตานี่แหละที่เปิดเพลงเสียงดังจนฉันไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนเฮ้ยบ้าอะไรกันเนี่ยเมื่อเช้าฉันก้าวขาไหนออกมาถึงได้เจอในคนนี้อีกแล้ว หาเนี่ยเหรอเพื่อนบ้านแก หุยอิจฉา บ้า แต่เนี่ยแหละเพื่อนบ้านจอมแสบมันน่าโมโหเจอกันอีกแล้ว เชื่อเขาเลย เจอบ่อยๆแบบนี้เนื้อคู่หรือเปล่าเนี่ยฮะเขาว่ากันว่าเกลียดอะไรมักจะได้อย่างนั้นนะแก บ้าเนื้อคงเนื้อคู่อะไรไม่มีทางหรอกถ้าให้เอาอีตันนี่มาเป็นแฟนนะฉันขอย้อนเวลาไปสัก100 ปี แล้วไปคว้าผู้ชายคนไหนในโลกโบราณนั้นก็ได้มาเป็นแฟนดีกว่า เอ๊ะคงไม่ใช่เนื้อคู่แกแล้วละยะมีผู้หญิงตามประกบขนาดนั้น ดูสิเกาะแจไม่ห่างเลยหน้าตาเนี่ยอวดความเป็นเจ้าของสุดๆ <laughs> ผีเน่ากับโรงผุเหมาะกันเลยยะ หืยปากร้ายนะแกน่ะไปว่าคนอื่นเขาเป็นผีเน่ากับโรงผุ ร้ายเฉพาะกับคนที่ร้ายยะไม่ถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็นเลยเนี่ย จบไปแล้วนะคะสำหรับย้อนเวลาหาไฝดำตอนที่3ค่ะน้องๆชอบกันไหมคะมีคนบอกว่าอยากจะให้มีพระเอกกับตัวร้ายนะคะแย่งชิงนางเอกกันบ้างเพราะว่ามีแต่ตัวร้ายเป็นผู้หญิงนะคะก็เดี๋ยวเรื่องนี้จะจัดให้ตามคำขอนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า